ถกหลักฐาน เลขไทย ได้แบบจากเลขเขมรหรือว่ามีต้นเค้าจากเลขอินเดียใต้ เลขไทยที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นเลขไทย หรือได้รับแบบแผนจากเลขเขมร เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่อย่างสนุกสนาน หลักฐานที่ดีที่สุดในการพิจารณาประวัติความเป็นมา จำเป็นต้องดูจากจารึกโบราณ เพื่อศึกษาถึงกระบวนวิวัฒนาการของอักษรโบราณเหล่านั้น รวมทั้งเลขไทยและเลขเขมรด้วย เลขโบราณในจารึกเขมร เลขโบราณในจารึกเขมรมีหลายแบบเนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีการกำหนดรูปแบบการเขียนที่แน่นอน จารึกเขมรโบราณแบ่งออกได้เป็นสองสมัยคือ หนึ่ง จารึกเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครมีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสี่ หากเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็จะตรงกับสมัยที่เรียกว่าทวารวดี อักษรเขมรโบราณที่ใช้ในจารึกสมัยนี้มีรูปแบบตัวอักษรที่รับมาจากอักษรอินเดียใต้ หรืออักษรสมัยราชวงศ์ปัลลวะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับอักษรทวารวดีที่พบในภาคกลางของประเทศไทย สอง จารึกเขมรสมัยเมืองพระนครมีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เปรียบเทียบกับไทยคือสมัยทวารวดีต่อสุโขทัยและอยุธยาตอนต้น รูปแบบตัวอักษรเขมรสมัยนี้เป็นต้นแบบให้กับอักษรเขมรปัจจุบัน อักษรขอมในประเทศไทยและอักษรไทยสุโขทัย รูปแบบตัวเลขที่ใช้ในสมัยทั้งสองมีต่างกันไปบ้าง แต่ก็มีบางตัวที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของตัวเลขในสมัยก่อนเมืองพระนครที่มีต่อสมัยเมืองพระนครอย่างเห็นได้ชัด แต่เป็นที่แน่นอนว่าตัวเลขในจารึกเหล่านี้เก่าแก่กว่า เลขไทยสมัยสุโขทัยที่จะวิวัฒนาการมาเป็นเลขไทยสมัยปัจจุบัน เลขอินเดียใต้ส่งอิทธิพลสู่เลขไทย เพื่อความชัดเจนจะเปรียบเทียบให้เห็นโดยใช้ตัวอย่างตัวเลขที่ใช้ในจารึกเขมรโบราณ สมัยก่อนเมืองพระนคร สมัยเมืองพระนครและจารึกสุโขทัย จารึกพ่อขุนรามคำแหง ดังนี้ จากตัวเลขที่นำมาเปรียบเทียบแสดงให้เห็นว่าเลขที่ใช้ในจารึกเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร ก็คือเลขอินเดียใต้สมัยราชวงศ์ปัลลวะ ได้วิวัฒนาการเป็นเลขเขมรสมัยเมืองพระนคร และจากเลขเขมรโบราณสมัยเมืองพระนคร ก็ส่งอิทธิพลต่อเลขไทยสมัยสุโขทัย จารึกพ่อขุนรามคำแหง เมื่อเป็นเช่นนี้ก็น่าจะสรุปได้ว่า เลขอินเดียใต้ ราชวงศ์ปัลลวะ เป็นที่มาของเลขที่ใช้ในดินแดนอุษาคเนย์ทั้งหมด รวมทั้งเลขที่ใช้ในอาณาจักรทวารวดีในภาคกลางของประเทศไทย ต่อมาเลขอินเดียใต้ได้วิวัฒนาการกลายเป็น เลขเขมรโบราณสมัยเมืองพระนคร เป็นลักษณะเฉพาะ แล้วจากนั้นจึงส่งอิทธิพลมายังเลขไทยสมัยสุโขทัย จากนั้นจึงกลายเป็นเลขไทยในปัจจุบัน ด้วยการอธิบายตามวิวัฒนาการของรูปแบบตัวอักษร ปาลาเอโอกราฟี ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเอง